สวัสดีครับ กามื้อนี้ได้มาอยู่กับทีมงานนะครับ เพื่อที่จะมาอัปเดตนะครับ มินิ 15 แม่นบ่ 15 เนาะ ตัวใหม่ครับ นี่ครับ ก็ขึ้นโครงไว้เรียบร้อย รอหลังประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็วันที่ 31 แล้ว ได้ดูแน่นอนครับ แล้วก็เวทีมินิก็คือ 6 ห้องนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ซับเบสจะ 6 ใบ แล้วก็กลางแหลมเมเจอร์อีก 2 ใบ 6 คูณ 6 คูณ 2 นะครับ แล้วก็ไอตัวมินิ 10 ครับ ตอนนี้คือมีทั้งมินิ 10 แล้วก็มินิ 15 มินิ 10 ก็เปลี่ยนออกจากออเดอร์ 8 นะครับ มาเป็นนี่ครับ เทอร์โบ ข้างละ 6 เหมือนกันครับ 12 ใบ เป็นตู้ SC นะครับ เทอร์โบ ลักษณะเสียงนะครับ จะไม่เหมือนของวอเทคนะครับ รอฟังครับ ผมว่า ผมตามแต่ผมมาฟังแล้ว มันบ่คือกันแน่นอน เพราะว่าให้ทาง SC ครับ ออกแบบมาใส่ดอกเดิมครับ ดอกจิบ ดอกจิบ 2125 ครับ เขาบอกว่าห้องจะใหญ่กว่า เสียงจะนิ่มกว่านะครับ คือสเต็ปผมคือบ่มักแข็งกระด้าง ให้มันนิ่มครับ บ่แฮงก็ซ่างมัน ขอให้นิ่มฟังง่าย แต่ด้วยสไตล์ของเทอร์โบนี่มันจะแฮง มันจะแข็ง แต่ผมไปฟังแล้ว SC น่าจะเฮ็ดได้ ตามสเปคที่ผมบอกว่าขอให้นิ่มๆ เรื่องนิ่มนี่คือหลังนอกจากจะใช้ตัดคอร์สลงนะครับ ก็อีกวิธีหนึ่งคือการที่จะห้องนะครับ กั้นห้อง คือขอยังไงก็ได้ให้ห้องมันออกมานิ่ม โทนนิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ดอกนี่ครับนี่ อ๋อ ยังไม่มีดอทน็อตอย่างเงี้ย ส่งมันครบ ใส่ดอกด้านหลัง จะง่ายต่อการฝน เวลาฝนตกมันจะ <laughs> น้ำบ่เข้าดอกนะครับ เพราะว่าดอกมันอยู่เนี่ย ตรงใส่ดอกอยู่ข้างหลัง แล้วก็เพจนะครับ เพจจะเอียงเพื่อที่จะหนีฝนนะครับ นี่ เห็นปะ ฝนไหลเวลาเสียบจิ้มเนี่ยนี่ก็ไหลออกจากน้ำ ก็ 12 ใบนะครับ ราคาใบตู้เป่ากะบ่แพงครับ บ่ถึง 5,000 ทักมาได้ครับ ถ้าสนใจ SC ของคนอุบลเองครับ ซึ่งกำลังเป็นที่โด่งดัง ตามตัวผมไปฟังแล้ว ว่าเทคมันก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่มีกำลังซื้อ คันซื้อใหม่อะ 12 ใบก็ 200,000 แล้วครับ 200,000 กว่า ซึ่งผมมองว่ามันราคาสูงอยู่ ยังไม่เหมาะกับการลงทุนในตอนนี้ครับ คือสเปคนี้ 12 ใบข้างละ 6 นี่ ผมว่าได้นะครับ สู้ได้ <coughs> ส่วนมินิ 15 จะเป็นตู้ ตู้ของจิ๊บครับแต่เป็นจิ๊บเทิร์นโปร นี่ครับ ใบเล็กๆครับแต่เสียงไม่เล็กนะครับ เงือเดียวเอาดอกเขาเนี่ยอะไร เฮ้ย ใส่18ได้เลยนี่ ใส่18ได้ใส่21ได้ ตัวนี้21ได้ครับ นี่จิ๊บเทิร์นโปร ผมเคยฟังแล้วครับมันได้ลูกแข็ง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  โอ้ยบ่มักจะใส่ดอกเทิงๆอยู่แล้ว ต้องหาแนวโปกเลยนะฝนนี่ นี่ครับ ดอก21น่าจะเป็น21 25กันแล้วมั้งดอก ผมมองว่าเป็นเทอร์โบหยอดส่วนนะ เทิร์นโปร คือมาหาผามาใส่คือเนี่ย ด้วยกับแกะออกหมดเลย
ยังงาม
บ่เอาใส่หรอกกันฝุ่น เพราะว่าแห้งไปต่ำๆเนี่ยฝุ่นเข่าแบบบ่ต้องสืบ
ยามหน้าฝนหมอลำบุญเดือนหก
บ่แล้วจังหน่อยเดือน4นี่ฝุ่นได้หลายนี่เต้นหน้าห้านนะ
แค่ลูก
ส่วนเวทีนี่ก็ เฮียสยันนะว่าคุยกับเฮียสยันแล้วครับว่าเนี่ยครับหลังวันที่1 กุมภาพันธ์เรื่องงานก็ หามือหาเว้น ใส่เลยแล้ววะ ของละครบ เฮ็ดไม่บ่นี่เลือตัวของเก่า ไป ตัวไปที่แข็งดีเด้ แข็งดี โอ้ขนาดไรเบา ใส่นิ้ว นิ้วดีอยู่ครับตัวเสียอย่างเดียวมันติดต่อยาก เวลาใส่แคมมันนิ้วตรงนิ้วสอง นี่ครับ แคมต้องใส่นิ้วสองแบบนี้ เหมาะดี ก็ รอเฮียสยันเอาของมาให้ครับ จะเหลือแต่ตู้เสียงกลางคอเบียดมีแล้ว แล้วก็ power แล้วก็ชุดไฟต่างๆนะครับสำหรับมินิ15ส่วนมินิ10ก็อยู่ทั้งรถ บอกเขาช่วงนี้งดรับงานก่อนเพราะว่ารอเปลี่ยนตู้ รอเปลี่ยนตู้ ว่าตู้เก่าบ่ไหวครับ มันซ่อมบ่ได้แล้ว มันบวมแห้ง เวลาเปิดมันดังขากขาก ไม้มันกระทบกัน ก็เลยเศร้ารับงานก่อน รอของใหม่มาก่อน รับรองว่า ผมจะเฮ็ดบ่ให้แพ้ วอเทค เรื่องเสียง แต่ว่าบางคนก็เน้นเสียงดังแต่ว่าผมบ่เน้นครับ ผมเน้นให้สไตล์ ให้มันนิ่มนะครับ ถ้ามันแข็งอ่ะมันจังไดมันก็ดังแห้งอยู่แล้วครับ ผมบ่ให้มันดังแห้ง ผมต้องการให้มันนิ่ม ถือว่างานดีนะครับ SC เฮ็ดมา นี่ครับตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มแล้วก็ฟิลเตอร์เป็นไม่ใช่ผ้านะครับเป็นฟิลเตอร์แท้ ตะแกรงปั๊ม แล้วก็งานนี้งานของ SC ใส่เครื่อง CNC นะครับในการตัด แล้วก็มีแทบจะไม่ได้ต้องผูกนะครับ ไม่ต้องผูกตู้ เพราะว่า มันมีนี่ครับมันมีพื้นใส่ให้ได้ บนตู้บดินครับมันมีล็อกของมัน นี่ครับงาน CNC เห็นไหมครับมันเป๊ะไปเลย ระยะห่าง บ่ต่างกันบ่กินกัน นี่บ่กินกันมาได้ บ่น่าติดถุงมาเลยติดเห็นยังเดี๋ยวก็ใส่ละ ตู้ญี่ปุ่นครับตู้ญี่ปุ่นเงินเส้น <laughs> มันเส้นต่อกระจายไปหลายเติบละสิ้นเดือนก็น่าใจอีก เฮ้ยสิ้นเดือนมานี่ตลอด <laughs> เดือนหน้า
อย่ามาสิ้นเดือนอีก
เดือนมันว่าเดือนแล้ว หนักบ่ยกบ้าง ลองบ่หนักเลยครับ
บ่ครับ
ตู้เป่าบ่หนักดอกใส่ดอกเข้าไปก็ยกสองคนสบาย
<laughs> สบาย
ถ้าแม่นฟ้าวๆเนาะใส่เอาใส่เอวผู้เดียวแบกเลย
เอาใส่หลังง่ายเลย
หมดแล้วเอาเอวนี่เอียงข้างนี่ไปได้ บ่หนักบ่หนัก
เอามีหูจับอีก
มี
โอ้ยบ่เบิ่งบ่พาไปหิว
ก็ว่าจับพื้นนี่ว่าจับหูนี่ว่าจับพื้นนี่ยกง่ายเวลาว่างอ่ะ โอ้อนาคตนี่ผมเสียขางละ12คือว่า ราคาที่บ่คือ เพราะว่าโซนอุบลนี่รู้สึกว่าสิดำราคาเนี่ย สำหรับเซตนี้นะครับข้างละ6นี่ผมยืนพื้นที่เริ่มต้นที่ 8,000 นะครับ สตาร์ทนะครับถ้าใส่เกียร์ไปอีกก็เพิ่มอีก <laughs> สตาร์ทที่ 8,000 นะครับตามระยะทางในเขตอุบล นะครับ3 4 10 50 โล 8,000 ศรีเกษ60 โลก็ 8,000 ครับแต่ถ้าสุรินทร์นี่80 90 100 โลนี่ก็ 9,000 หมื่น นะครับเริ่มต้น เฉพาะวิธีเครื่องเสียงนะครับหมอลำก็เพิ่มกันไปอีกแล้วแต่ ศิลปินเพิ่นอยากได้ราคาก็เรียกกันไป ตามกำลังเจ้าภาพ นี่ส่วนมอนิเตอร์ก็ใช้ของไทยโอ้ใช้ของอุบล
อ้วนอะ
จากดีฮับครับดีเคน
ของไทย
ตัวตู้ตัวนี้สิคือบ่คือหมู่เพราะว่าผมไปได้มาจากขอนแก่น M ยังกันละ จานยังเราจะลืมซื้อแล้วอะไร M Audio ขอนแก่นผมได้มา4ใบแต่ว่า อยู่บ้านคุณ เอเล่อยู่ โอ้มัน
เดี๋ยวว่า
เขมร กำลังทะลักเข้าไทยหลายแห่ง ก็ถือว่าดีเนาะ สเปคเทอร์โบเลยความใหญ่ความกว้างความลึก โอ้ นาย
บ่เก็บ
เลิกดีไปเลิกประมาณ80หรือเปล่านี่ สูง75ป่ะ
ตารางเมตรบ่มีไป
เดี๋ยวนะสูงนี่น่าจะ85เลิกน่าจะ75หรือ80หรือ90บ่ฮู้บ่ได้ถาม ตะกี้บ้าสูตร ลำโพงเนี่ยวัดว่าเรามาเฮ็ดทุกมื้อนี่บ่ต้องบ้าแล้วมันมีสูตรมันก็ให้ไหนจบ เพราะว่าเขามีเครื่องมือเฮ็ดงามกว่า
บ่ได้ว่าจ้ะ
สร้างรถ
โอ้ยเก่าแล้วค่ะเดียว
ก็ถือว่า โอเคอยู่ ได้ ตัวรับงานราคาหลักพันนี่ไปซื้อของแพงไร เอาซื้อเทอร์โบไอ้ว่าเทคนี่ 200,000 กว่าเด้ เอา12คูณ2คูณกันไปอ่ะ12 2มัน24 240,000เฮ็ดงานนี่เบิดปี เอาอีหลีมันต้องคำนวณนี่ว่า คุณรับงานสมมุติว่าเหลืองานแล้ว 4,000 4,000จักงานจังสิคุ้ม
โอ้ยหลาย
4,000 นี่มันต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเด้นี่มัน ถามว่าเหลือ 4,000 ก็จริงแต่ว่าบ่กินบ่อยากว่ะ แม่นบ่ล่ะ
ค่าน้ำมันเราอีก
ค่าต่างๆคือ 8,000 นี่หักออกเครื่องต่อเครื่องอ่ะ มันก็ กว่ามันจะจุดคุ้มทุนมันก็เหลืออีกโอ้มันก็ไกลอ่ะ เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดตู้ใหม่อีก <laughs> ซื้อให้นำบ่ทัน เดี๋ยวโครงการหน้าเฮ็ดหน้าเปิดมากหน้าเปิด ตอนหน้าเปิดตรงข้างละ8นะ
หน้าเปิดตะกี้เคยมีอยู่นี่เด้ต้องไปดัด
มันเสียงดีเด้
สู้ออกเลย
มันเสียงดีดอกมัน แห้งบ่แห้งดอก ตอนฟังง่าย ไทบ้านที่อาจสิบ่มักก็ได้แต่ว่าเฮาอยากเฮามักไง หน้าเปิดเอาตู้แฟด18นิ้วว่ะ
เอาตะกี้เคยฟังของเพิ่นมีเลยห้องไอ้ดัดเนี่ยเพิ่นมีเลยตะกี้
ก็ บีพันดิ
มีพันหน้าเปิดี
เส ยงดีเด้
ปากที่แปด ตะลุงมุกเปิด
อันนั้นเด้อ ของ SPM หน้าเปิด21นิ้วอู้เสียงดี ฟังแล้ว อ่ะ
เปิดตัว
บ่เกินอาทิตย์ครับได้เห็นแน่นอนครับรูปร่าง เดี๋ยวกันแรกคือประกอบตู้ตัวนี้ฟังก่อน ขนของลงมาทีมงานนี้เบิดล่ะ ทีมงานไปรับงานให้ F1 ครับเพราะว่าเฮียสายันก็ <laughs> ขาดลูกน้อง งานหลายๆ กันไปซอยกันครับก็เลยงดตัวนี้ไปก่อน เพราะว่าเรา อัปเกรดใหม่ในรอบจักปีนี่
10 ปี
ตู้ตัวนี้มัน8ปีเลยนี่
10 ปีพอดีปีนี้
ตู้จิ๊บนี่ตั้งแต่พ.ศ. 60ปีนี้69 8ปี
8 ปี
9ปีนี่
เก้าปีที่เก่าที่ปีนี้
คุ้มอ่ะเกินคุ้มน่ะขึ้นทุนใน3ทุนละ
จนคลอดลูกเป็นเนี่ย
ใบละ 30,000 3 4 12 ถือเด้120,000ออกงานได้ แต่ว่าเทกะ ขัน8 8 2 16 160,000
32กับ240,000
มันมีอยู่ไอ้อยู่ มหาสารคามใบละ12,000แต่ว่าเป็น18นิ้ว ว่าเทคอ่ะ มันกับแพงคือเก่า คูณ12เข้าไปที่ละ12,000ก็แสนเท่าไหร่140,000 150,000ตอนนี้ซื้อ40,000กว่าบาท50,000เต็มที่ ใส่ดอกเก่าดอกคลิปคนเมื่อเช้านี้เอาไปซ่อม4ดอกหัวเป็นหยัง สายสะดือ
<laughs>
มีแต่สายสะดือหลุด ดอกบ่มีขาดแบบทนเลยยอมรับดี แนะนำนะครับดอก ของจิ๊บนะครับ2125ครับ ทน สำหรับสายดันนะครับ จะให้นิ่มมันบ่นิ่มหรอกครับมันแข็ง แต่ว่าก็เลือกตู้เอาให้มันนิ่มๆครับ นี่สูตรนี้แข็ง เพราะว่า โดยห้องตู้มันหน่อย นี่ มันหน่อย มันออกแบบแข็งๆกระเดือง สะใจวัยรุ่นครับ ตอนนี้ ใหญ่ผู้เฒ่าฟังถอด นี่ข้างละ6สิประมาณนี้ครับ อ่ะเจาะหนึ่งไง
น้อยๆเนี้ย
ซ้ำตู้จีบ2ดอกสองตู้ นั่นแต่ว่ายาวกว่าสิ เฮ้ยขนไงเลยเอาขึ้นเทิร์น2อย่าหันเทียตู้ถอนเทิร์นเลย หนักบ่
บ่นักปานใดเลย
แสดงว่าแบกแล่นเลย
แม่น
โครงสร้างตอนนี้ก็ หลังซีซั่น กะซัมมินินะครับสเปคมินิของสายันครับ6ห้อง ก็สเปคนะครับของมินินะครับเขามีกฎนะครับ คือ ก้อนนั้นนะเบียดนะไม่ให้เกินขางละ4ดอก เสียงกลางนะเอาไม่เจอขางละ2แต่ว่ามีมติใหม่ว่าเบียดมันน้อยเกินไป ก็เลยเพิ่มเป็น6ประชุมใหม่ครับเป็นข้างละ6ดอกนะครับ คุณจะมากี่ตู้ก็ช่างครับใครให้6ดอก แล้วก็สเปคเสียงกลางก็คือ2คือเก่า แล้วก็ขนาดเวทีคือ6ห้องห้ามเกินนะครับคือมินิ แล้วก็ไฟนะครับก่อนหน้านั้นอ่ะมีการ จำกัดสเปคไว้ว่า beam 2แล้วก็ ผ้า2 rack แต่ทุกมือนี่มูหัวครับพี่สไตล์เลย <laughs> beam ไม่มีเท่าไรก็ใส่เข้าไปครับบางคนก็ใส่6ใส่4นะครับ ส่วนไฟนี่ก็พี่ส่วนผ้านี่ก็แล้วพี่สไตล์กันครับ เพราะว่าบ่ได้ประชุมกันมานี่โดนละ แต่ว่าน่าจะปลดล็อกเรื่องไฟนะครับเพราะ เบิ่งแล้วไฟนี่คันสิไปจำกัดหลาย คือ แสงมันบ่พอมันสู้เขาบ่ได้ ความงาม ก็เลยไผมีเท่าไรก็ใส่ไปเลยครับเรื่องไฟแต่ว่าเรื่องสเปค ตู้กับห้องนี้คือที่กำหนดไว้อยู่ว่า เบสห้ามเกิน6กลางห้ามเกิน2สำหรับเมเจอร์แล้วก็ซับเบสห้ามเกิน6ดอก สิใส่ตู้ละ2ดอกกับ3ใบคันตู้ละดอกก็6ใบ แล้วก็เวทีเนี่ยไม่จำกัดความสูงครับ จะเอาเป็นเมตร10เมตร20หรือว่าเมตร5ได้หมดครับขอให้เป็น6ห้อง ส่วนด้านหลังครับจะใส่5ชั้นก็ได้ครับแต่ว่ามันบ่งามดอกมัน ด้วยความที่มัน6ห้อง 4ชั้นพอดี ส่วนชั้นกองนี่ไม่จำกัดครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นะครับ แต่เพื่อความงามก็ใส่เข้าไป ผ้าม่าน ก็บ่จำกัดครับจะมีเงินเท่าใดจะซื้อไปโลดบ่เกิน6ห้องคือเก่า คือผมซื้อนี่ผ้าม่านนี่เฉพาะผ้าม่านนี่ก็20,000กว่านะครับ6ห้องนี่ มันของถือได้ครับประมาณโอ้ย นี่ของแพงๆ แล้วก็มีอย่างอีกนั่งร้าน ก็3ชั้นนะครับชั้นทั้งหน้าเกินนี่ก็บ่งามครับมันสูงเกินไปเพราะว่าด้วยความ มัน6ห้องมันแคบคันใส่สูงหลายมันก็ กลายเป็นว่าคนจอยสูง นี่แหละครับประมาณนี้ แล้วก็ข้างบนนี้ก็สเปคเดียวกันเลยครับแบบเดียวกันเป๊ะเลย บ่มีเกินกัน6ห้อง4ชั้น ข้างหลัง แล้วไหลสดบ่
จบแล้วครับ
แล้วอยู่ไส
ยูซีเกียรติ
อยู่กับทีมนั่นบ่ งานมืออื่นบ่
น่าเมื่อไหร่ดิ
คือท่าน
นี่ดิ
ลงไปที่เราหรอบ่
นู่นเลยนะ
โอ้บ่ไปแวเว้ยโอ้แบงเลยฝ่ามา F1 มันบ่
แม่ครับ
ต่อไปเดี๋ยวก็เป็นของเฮา เหลือแล้วก็ยังน้องโอ้ยแต่ว่าปล่อยบ่ได้หรอกเว้ย เกินกำลังล่ะ
มันเกินกำลังเข้าแล้ว
บ่จ้างครับโอ้ยร่วมกันบ่ได้อีกตู้ก็ละสูตร <laughs> แต่เป็น SC กันนะโอ้ ข้างละ12ไงเด้
<laughs> เอ้าเขาก็กินจะไปแทนฟังหนึ่งเอาคนละฟัง
บ่ได้มันตีกันคนละสูตรเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ บ่แน่เด้อาจจะอัปเกรดเป็น SC ก็ได้เด้ เอาดอกเก่าตู้ใหม่ ฟังเสียงก่อน
ผมอยากฟังเลยแต่ว่าที่นี่ฟังจากใบอยู่ตอนนี้
ก็นี่แหละช่วงว่างนี่ก็เอาเสียงเอาสุดหัวเครื่องเข้าไว้ก่อนเอามาลงตั้งไว้เลย แล้วก็เสียงกลางก็ห้อยไว้เลยก็เปลี่ยนแค่เบียด
คันนี้ให้อ้ายกลับมาก่อน
เดี๋ยว power โอ้บ่ทันมาอีกตัวหนึงอยู่งาน
ทาบปะ
บ่ไอ้ C channel เฮ้ยมันพออยู่ซ้ำเปิดพอบ่ต้องใส่มอนิเตอร์
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวจะเอาตัวนั้นไปเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดมอนิเตอร์ สายสัญญาณที่เอ้ยสายลำโพงที่บ่พอ
ว่าได้โกได้ป่ะ เพิ่มมาอีก
ก็แยกอีกเดี๋ยวนี้มันมี2หัวก็เพิ่มอีกเป็น3หัว โอ้แมน เออ เพิ่มสายพ่วง2เส้นข้างละ2เส้น
แบบ เมตรมี11 หัว
เออประมาณนั่นแหละ เลือกเฮ็ดสายไวก็ได้ออก2ออก3เลย
เอาเซตหนึ่งออกสามหัวเลย
แม่นมันจึงเวลาเฮาเช็คมันฟังง่ายไง
เนี่ย
คือมันฟังในที่ละดอกคันเฮาพ่วงมันบ่ฮู้ว่าตัวดอกมันดังบ่ดัง
เวลานั้นมันพ่วงกันเนาะ
เออแต่ว่ามีวิธีอยู่
เฮ็ดแบบโอเดอร์แปลแล้ว
บ่มีวิธีอยู่เขาก็เปิดเขาก็เอาสายตัวใดที่มันออกจากเครื่องเปิดที่ละดอกละดอกมันก่อน คือเก่า
มีค่าจำก่อน
มันเทื่อสายเฮามันรวมไงมันบ่ฮู้ไง แต่ว่าเฮ็ดเป็นสายไวดีสุด
มีค่าจำก่อน
เฮ็ดสายไว
ว่าแบบอันแบบเอาเดอร์แปลเท่าตัวนี้บ่
บ่
สายเส้นก่อน
คือ เฮ็ดเป็นกล่องนะ กล่องพ่วงสามไว้ เอาตัวนี้ไปซุบกันเลย มันมีขายอยู่ เดี๋ยวสั่งเอาง่ายกว่า
มันสั่งเอานะ
บ่แพงดอกบ่เกินเส้นละ300ดอกอุ้ยแพงอยู่เด้อ3เส้น
<laughs> ขาแรงเหมือนเลย
ประมาณ500อยู่ โอ้สั่ง4เส้นหมดได้ล่ะ 2,000 ทุกอย่างมีต้นทุน เห็นเอาเจาะแจงสิ่งเบิดเป็นแสนในปีนี้ อ้าวสงกรานต์ไก่ทุนขึ้นดอก รับมือละ3งาน เศร้า <laughs> อย่าคืด
ตื่น
รถไถกันนี่แม่นอยู่บ่โอ้บ่แม่นเนาะ
โอ้ย
เอาโอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมือ ลองเครื่องลองอย่างสิมาอัปเดต ว่ามันสีงามบ่ผมว่ามันงามนะมันเต็มพอดี ใส่เข้ามานี่ เต็มอันเนี้ยเลยล่ะตู้เทอร์โบ
ขันได้หมดภาพยกมาเฮ็ดได้อะ
เข้าไปเบิ่นบ่ จักคน
อ่ะ 3-4 คนไปเบิด
แสดงว่าบ่มีตัว F1 บ่มีคนเลยดิซั่นนี่ มีแต่อาจารย์ภาพผู้เดียว
อ่ะไม่มีลองมันอยู่
กับมือไฟ
แม่
นี่แหละครับการเฮ็ดเวทีนี่ปัจจัยหลักเลยบ่แม่นเงิน
คน
คน คุณมีเงินคุณเป็นเวทีคุณมีเครื่องเสียงแต่ไม่มีคนจบ ต้องให้จ้างแพงมาได้เขาก็บ่ไป ถ้ามันขี้คร้าน อีหลีเลยนอนบ่ตื่นนี่ปลุกบ่ตื่นนี่มันสำคัญดิ
มาใจใส่นั่นน่ะ
คันงานแรงเนี่ยจะกี่ไรครับมีเวลา ตื่นเช้ามาไปปลุกได้เบิดมื้อแต่ว่างานเช้าไผสิปลุกแต่กลางคืน <laughs> คันบ่พาไปแต่มันยามแลง ก็ยากอีก เอาโอเคครับกะจังเบิ่งกันครับ สวัสดีครับ